เสือหิวค่ะเสือหิว หิวตอนสองทุ่ม ตอนนี้เราก็เอาไก่มาหมักนะคะสิเอาไปใส่ air fry อันนี้สิเฮ็ด อบไก่ คล้ายๆแบบให้มันออกรสชาติแบบลาบนะแล้วก็ใส่ทุกอย่างลงไป ใส่เกลือ ใส่ ซอส แนวปรุงรสของเฮาน่ะใส่ลงไปให้เรียบร้อยให้เบิด สิ่งสุดท้าย ลาบมันจะขาดบักพริก ข้าวคั่วบ่ได้ ใส่ลงไปเลย ใส่หลายแซ่บหลายเผ็ดหลาย จี๊ดจ๊าด ใส่แล้วก็นวดเลยนะคะ นวดค่ะนวด นวดแล้วก็ไป หมักไว้เอาไปใส่ตู้อบ เวลานี่ก็เบิดไว้ให้เนาะเวลานี่ก็ได้ เดี๋ยวมาดูตอนจบตอนสุกแล้วแล้วกันเนาะ